สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดรวมยางถนนสามเสนตรงข้ามธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
อืม ค่ะ
โอ้ตอนนี้คนเยอะแยะเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตรงกับช่วงเทศกาลกินเจด้วย
อื
ถูก
มีอะไรแบบอยากกินอ่ะพี่
ม
พี่อยากกินเต้าหู้ทอดอ่ะ
โอ
เฮ้ย
นี่
้
อ่ะ
เต้าหู้ทอดที่นี่ค่ะเขามีร้านเด็ดค่ะคุณน้อง
โอ้ยอ่ะ
อืม
อ๋อแล้วคนเยอะอ่ะ ต้องไปสั่งไว้ก่อน
โห
ดีค่ะ
แต่ระหว่างรอเราทำอะไรกันดี
ไปช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
ไปช้อปปิ้งค่ะแล้วเดี๋ยว
เออ
ค่ะ
กลับมากินกัน
โอเค เดี๋ยวเราไปสั่งไว้เลยค่ะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
นี่ค่ะเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะรอนานนะประมาณ
เย้
10
สัก
10
นาที
10 นาทีค่ะ
นาที
ก็
ไม่นานมาก
ได้เราก็ช้อปปิ้งไปแป๊บเดียว
รอได้รอได้
ค่ะ
โธ่
นะคะทุกคนมีอาวุธพร้อมนะคะ
นี่ครับ
นี่
<laughs> เรามาเริ่มกันเลยไหมเริ่ม
ค่ะ
เริ่มเลย
จากกลิ่นก่อนดีกว่าลองสูดกลิ่นกันก่อนว่าเป็นยังไง
อืมได้ เฮ้ยหอมดีนะ
เฮ้ยคือเต้าหู้แทๆ
คือน้ำมันไม่หืน้อ่ะ
ใช
ใช่มัน
ไม่เหม็
่
ไม่เหม็นหืนแบบร้านอื่น
นหืน
แต่แค่ดมมันไม่อิ่มค่ะ
นะคะ
เออ
คุณน้องทดลองก่อนคนแรกเลยค่ะ
น้องไม่รอแล้วค่ะ
หิวมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยคือแบบ
คือแบบ
เต้าหู้กับเต้าหู้นะจ๊ะไม่ใช่วิญญาณเต้าหู้ผสมแป้งนะจ๊ะ
ไม่ได้กินข้าวหรือเปล่า
นี
อุ้ยน้ำจิ้ม
่
จิ้มเลย
คือถั่วเน้นเน้นอ่ะ
ฉันขอชิ้นเล็กแล้วกันนะคะฉันปากเล็ก
เข้มข้นมาก
เป็นไง อืม
อืม
เปรี้ยวหวาน
กลมกล่อมค่ะ
แล้วคือแบบตัวน้ำจิ้มเขาหนืดอ่ะแล้วมันติดกับตัวเต้าหู้ดีๆอ่ะพอเข้าปากได้อารมณ์แบบเอ้
อืม
เต้าหู้เขาหอมด้วย
ย
เออ
เนาะ
อืม
กินแล้วมันแบบ
แล้วถั่ว
นุ่มลิ้นเนี่ย
เม็ดใหญ่อยู่หนูชอบกินถั่ว
ใช่
เหนียวเหนียวดึงๆสู้ลิ้นนี่ค่ะไม่แบบ
อืม
อืม
เคี้ยวแล้วยวบลงไปเลย
แล้วคือเห็นเขาทอด
เออ
เคี้ยว
ร้อนๆใหม่ๆเลยอ่ะ
น่ากิน
เนาะ
ใช
ตอนมันฟูๆขึ้นมา
่
ส่วนน้ำมันที่นี่ก็น้ำมันรำข้าวนะใช้น้ำมันรำข้าวในการทอดมันเลยทำให้หอมนิดนึง
อืม ค่ะ
อืม
หนูชอบน้ำจิ้มเขามากเลยอะค่ะ
อืม
อืมถั่ว
ถั่วเยอะมาก
มันได้อารมณ์ คือบางที่อะเขาทำเหมือนใช้แบบน้ำจิ้มไก่ชุยๆอะแต่อันนี้คือแบบรู้สึกถึงความประณีต
อืม ใช่
ที่สังเกตคือคนรอเยอะมากๆ
ทั้งหมด
ใช่
เลย
รอนานมาก
คนเยอะจริงๆค่ะ
แล้วเหมือนแบบ
แต่ว่าก็ไม่นานมากเท่าไหร่
คนมาร้านนี้เพื่อที่จะมาซื้อโดยเฉพาะเลยนะแบบว่า
อืม
ค่ะ
มาตลาดนี้ต้องซื้อกลับไป
คือเห็นพี่นิวบอกว่าตอนที่ไม่กินเจก็ขายดีอยู่แล้ว
ใช่เขาขายทั้งช่วงที่กินเจแล้วก็ไม่กินเจนะ
อืม
ขายตลอดเลยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
อย่าลืม
อะไรโอ๊ย
น้องมีนี่ด้วยอ่ะ
อ๋อ
ยังมีอย่างอื่นมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วย
มีอีกเยอะเลยค่ะ
มันเหมือนคล้ายๆกัน
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
แป๊บหนึ่ง
และเมนูนี้เต้าหู้ทอดร้านแวะสั่งตลาดรวมยาง เขาว่าอร่อยแต่คุณว่า
กรอบน้ำมันไม่หืนจนต้องแวะสั่งค่ะ
ที่แรกนึกว่าเต้าหู้มันจะเหม็นแต่พอทานไปแล้วไม่เหม็นเลยอร่อยมาก
กินเจให้อร่อยต้องเต้าหู้ทอดร้านนี้เลยค่ะ
น้ำจิ้มก็ดีเต้าหู้ก็เด็ดอย่าลืมมาโดนนะคะ
แล้วคุณล่ะคะ
คิดว่าอร่อยหรือเปล่า
ต้องมาพิสูจน์ค่ะ
มาเลย